ต่อไปเป็นการแข่งขันคู่ที่สองนะครับในการแข่งขันประเภท ดาบสองมือคู่ชายรอบชิงชนะเลิศนะครับ ฝ่ายน้ำเงินมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับฝ่ายแดง มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับ ชัดเจนนะครับลูกนี้นะครับน้ำเงินตีไปที่ต้นขานะครับ น้ำเงินได้แต้มนะครับ ก่อนนะครับก่อน ตรงนี้แดงได้แต้มนะครับ ไล่มาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แต่ว่าน้ำเงินยังได้เปรียบอยู่นะครับ เพราะว่า ชนะไปในคู่ที่หนึ่งนะครับ ชนะ ชนะ ชนะแต้มหนึ่งอ่ะ ตอนนี้ ตอนนี้มันดับ ต้องดูดาบก่อนมันมีดาบ ดาบ พี่อยากรู้ ของผมได้แต้มแรกก่อนแล้วสอง ก็เสียได้อีกแต้มหนึ่งอะ จะตามเขาไปทำไมวะนะ สำหรับคู่นี้นะครับ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับ เอาชนะไปนะครับ เอ่อ ชนะไปในคู่ที่หนึ่งนะครับ และเสมอในคู่ที่สองนะครับทำให้มหาวิทยาลัยธุรกิจเอาชนะไปนะครับ
มือคู่ชาย ในโอกาสนี้คณะกรรมการจัดการแข่งขัน ขอกราบเรียนเชิญอาจารย์สุรินทร์รอดเมือง หัวหน้าคณะนักกีฬา มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ให้เกียรติมอบเหรียญรางวัล และดร.ศักดิ์ชัยคีรีพัฒน์ คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ให้เกียรติมอบของที่ระลึกค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง เหรียญทองแดง ได้แก่ นายนฤเดช วีรสุข นายกิตติวัฒน์ บุญสิงห์ สถาบันการพละศึกษา นายพิชิตพล กลมขุนทศ นายสิริศักดิ์ แสงทา สถาบันการพละศึกษา
Shit.
รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเหรียญเงินได้แก่ นายประภาสวันดีและนายณรงค์กรปิ่นโคกกรวดมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ รางวัลชนะเลิศเหรียญทองได้แก่ นายจิตติกรการรำและนายสิทธิชัยตันเอี่ยมมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ คณะกรรมการการแข่งขันกีฬา